15 14 ตัวแล้ว เดี๋ยวเตรียมเลย ขี้ยังไทยก็ดักเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว เอาปลดก่อนนะฮะเอาปลดตอนนี้ประมาณเวลา แม่งจะดักเสียงทำไมวะตายด้วยฮะกินครับตัวนึงครับ ทำตัวนึงครับ นี่ครับหมานจริงๆโอเคสวัสดีครับวันนี้ก็แก้วมาลูนคนเดิมนะครับวันนี้จะมาดักหนูนะครับนี่ผม มีตัวดักหนูมา14ตัวนะครับผม ก็ไม่เคยใช้นะครับไอ้นี่เป็น ขี้ใต้นะครับขี้ใต้ไม่เคยใช้เมื่อก่อนผมใช้แต่ว่าอะไรนะ ไอ้หอยกับปูนะครับแล้วก็ข้าวโพดนะครับแต่วันนี้ผมจะมาลองดักหนูด้วยใช้ขี้ใต้นะครับเพิ่งสั่งมาไม่กี่วันนะครับ อันนี้ไอตัวดักหนูก็เพิ่งสั่งมาครับไม่รู้ว่าจะ ได้ตัวไม่ได้ตัวก็ต้องดูกันพรุ่งนี้นะครับโอเคครับตอนนี้ก็
Okay.
ออกจากสวนถั่วแล้วครับมาถึง ไอปลามันสำปะหลังนะครับเพราะว่าตรงนี้มันมีร่องรอยของหนูพุกนะครับ เยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าร่องรอยมันเป็นยังไงครับเดี๋ยวจะดักตรงนั้นครับโอเคครับ ตรงนี้นะหนึ่งที่นะ โอเคครับตรงนี้หนึ่งที่ฮะ นะฮะตรงนี้นะ ร่องรอยกันกัดกินนะฮะ โอเค
ไอ้
โอ้โดนนะ
โดนตัว
ตายบ่อยสาม
ใส่ก่อนใส่ก่อนแล้วก็กะเอา อ๋อแม่นั่นน่ะโดนน่ะโลฮะ
โดนแล้วน่ะ โอ้ย
กัด
สุดยอดพี่สาม เดี๋ยวเกมเลย
มันพุกเลยปกว้าวงูว้าเยอะมั้
อันนี้มันดักได้หรือไม่เปลี่ยนตรงไหน
มา
เดี๋ยว
อะไร
โอเคครับตอนนี้ ดักยังไม่หมดเลยครับดัก ยังเหลือ ยังค้างอีกตัวหนึ่งนะครับ มันมี14หลังนะครับดักไป9หลังครับตอนนี้เป็น9ตัวที่9นะครับตอนนี้ โอ้ยดักยังไม่ถึงตะวันยังไม่ตกดินนะครับตอนนี้ดูนี่ครับ โอ้ยไม่ทันเท่าไหร่ครับออกกินนะครับโดน ครับโอ้ย ขี้ยังใต้หมันจริงๆครับ โอเคครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับตอนนี้ หมันจริงๆครับ โอเคครับ กำดักตัวสุดท้ายก็ดักเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะโอเคครับ รู้สึกว่า อ๋อตรงนี้ติดนะฮะ ติดนะฮะ เห็นไหมฮะตรงนี้ อันนี้ติดนะฮะ ติด ลูกแล้วติดลูกแล้วเห็นไหมฮะ ติดนะฮะ โอ้ยหมานะครับหมาน ติดนะครับ ขอปลดก่อนนะฮะขอปลดก่อนแป๊บนึงฮะ ไอ้ตรงนี้นะที่ติดเมื่อเช้านะ ติดเดียวตัวฮะโอ้โห เมื่อกี้ฮะ ตัวแม่ฮะตัวแม่ฮะ ช่วงเย็นๆที่แบบดักยังไม่เสร็จนะฮะ ช่วงเย็นดักยังไม่เสร็จนะฮะ ช่วงเย็นตอนไอ้ตรงนี้ก็ติดไปรอบนึงนะฮะแต่ตอนนี้ติดอีกรอบนึงนะฮะโอ้โห มันไม่มันต้องดูฮะ มันมากเลยฮะโอเคครับโอ้โห ตอนนี้ก็ได้2แต้มนั้นนะครับ เวลานี้ก็เป็นเวลา เกือบทุ่มกว่าๆนะฮะทุ่มกว่าๆนะฮะ ติดที่เดิมนะที่เดิมช่วงเย็นๆนะฮะติดที่เดิมช่วงเย็นนะฮะ อันนี้ก็ติดอีกตรงนู้นนะฮะอีก อันที่สองนะฮะอันที่สองอันนี้ติดอันที่สามนะฮะ ช่วงเย็นก็ติดอันที่สามครับ ไล่เลี่ยกันนะฮะ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เช้าจะติดหรือไม่ฮะหรือเปล่านะฮะ ต้องคอยดูพรุ่งนี้เช้านะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ถึงตอนเช้านะฮะตอนนี้ก็ตอนเช้านะฮะจะไป ดูหนูที่ดักไว้นะฮะตรงนู้นนะฮะ ไม่รู้จะมีตัวติดหรือเปล่านะครับยังไงต้องไปดูกันนะฮะโอเคครับเดินไปดูกันนะฮะ เดินไปดูกันนะครับผม อาจจะพูดไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> แม่งจะดัดเสียงทำไมวะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันตรงนู้นนะฮะว่าจะมีตัวติดไหมฮะช่วงเช้านะครับเพราะว่าเมื่อคืนผมก็มาดูรอบนึงนะ ช่วงประมาณสักทุ่มกว่าๆนะก็ติดไป2ตัวครับ ที่เดิมฮะไม่รู้ว่าตอนนี้ตรงที่เดิมจะติดหรือเปล่านะครับ ยังไงต้องไปดูกันฮะโอเคครับไปดูเลยครับ เดินไปด้วยกันครับ เอานี้มาดูตัวที่ กำดักตัวที่3นะฮะว่าติดหรือเปล่านะฮะ โอ้ยติดครับติด ยังไม่ตายด้วยฮะตัวใหญ่ด้วยครับ โอ้ย ตัวใหญ่ครับยังไม่ตายด้วยฮะติดครับตัวนึงครับหมาน ครับรอบนี้ครับ ติดครับติดครับผม ยังไม่ตายด้วยครับ ฮะ หมานฮะหมานฮะยังไม่ตายฮะ ติดครับ โอเคฮะ สงสัยน่าจะติดช่วงเช้าฮะออกมากินช่วงเช้านะครับ โอเคครับ ไปดูอีก สี่หลังครับ นะ ไปดูอีกห้าหลังฮะ ไว้ตรงนี้ก่อนนะ ไม่รู้จะมีตัวอีกหรือเปล่านะครับ ไปดูต่อเลย โอเคครับตอนนี้ก็ถึงที่เมื่อวานนะติด2ตัวเมื่อคืนวานนะเดี๋ยวมาดูตอนนี้จะติดหรือเปล่าช่วงเช้า โอ้ยเด้งครับ ทำงานครับแต่ว่าไม่มีตัวติดครับ โอ้โหน่าจะตัวใหญ่ฮะ เด้งครับแต่ไม่มีตัวติดครับไม่เป็นไรฮะ โอเคครับ ดักไว้8ตัวฮะ กู้มาหมดครับแต่ช่วงเช้านี้ถือว่าหมานฮะหมานฮะติดมาตัวหนึ่งครับ ติดมาตัวหนึ่งครับ ยังก็ถือว่าหมานฮะ โอเคครับยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะตรงนี้น่าจะมีตัวอยู่นะฮะแต่วันนี้ ก็ต้องกู้กลับไปหมดครับกลัวหายครับโอเค โอเคครับสวัสดีครับผม หมานครับผม ยังไงก็ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคครับมันยังไงก็ขอสวัสดีครับ สวัสดีครับผม Very good หมานครับหมาน